พระองค์บอกว่าอนิมิตตสมาธิเนี่ยนะนิมสมาธิที่ไม่มีนิมิตเนี่ยดีกว่า นะ สมาธิที่ไม่มีนิมิตเป็นสมาธิที่ละเอียดกว่าประณีตกว่าให้พยายามละนิมิตต่างๆนะ และได้บอกถึงสมาธิที่ไม่มีนิมิตก็คือตัวสติปัฏฐานสี่ นะสติปัฏฐานสี่เนี่ยเป็นอนิมิตตสมาธิ นะ ตรงนี้มีคำที่คาบเกี่ยวกันค่อนข้างมากนะ ยัง ยังจัดและยังฟันยังฟันธงลงไปไม่ได้แน่ชัดนะมันมีการใช้คำว่านิมิตเนี่ยคาบเกี่ยวกันค่อนข้างเยอะยังไม่มีใครสามารถสรุปตรงนี้ได้ชัดเจนแน่นอนนักนะ อืม
ครับในพุทธวจนะ ไม่ได้กล่าวถึงการกรวดน้ำ
อ่าฮะ
และมีการ กล่าวถึงการตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลหรือไม่
กล่าวถึงการตักบาตรเนี่ยมี แต่การอุทิศส่วนกุศลเนี่ย จะทำเมื่อไหร่ก็ได้ ตักบาตรก็ได้ ถวายจีวรก็ได้ถวายเสนาสนะก็ได้นะ มันได้ทั้งนั้นน่ะศีลก็ได้ รักษาศีลแล้วอุทิศบุญกุศลก็ได้นะ แล้วมีประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ เรื่องของทาน โยมให้ทานไปตั้งไว้กลางแจ้งเฉยๆอ่ะ อะไรจะกินก็กินไปนะ ถามว่าทานเนี่ยได้กับใคร นะ ชานุโสนีก็บอกว่าเนี่ยเขาทำอย่างเนี้ย แล้วทานนี้จะถึงกับญาติเขาไหม พระเจ้าบอกถึงในฐานะไม่ถึงในอฐานะ นะโยมฟังพระเจ้าตอบงี้แล้วทำไงต่อ นะ ชานุโสนีก็บอกว่า ก็ต้องถามต่อแล้วฐานะคืออะไรอฐานะคืออะไร ใช่ไหมพระเจ้าก็เลยบอกต่อ ถ้าไม่ถามต่อก็ไม่รู้นะ พระเจ้าก็บอกว่า ถ้าญาติของเธอไปเป็นเทวดาเทวดามีอาหารของเทวดาทานนี้ไม่ถึง ถ้าญาติเธอไปเป็นมนุษย์มนุษย์มีอาหารของมนุษย์ทานนี้ไม่ได้ ถ้าญาติเธอไปเป็นเดรัจฉานเดรัจฉานมีอาหารของเดรัจฉานทานนี้ก็ไม่ได้ ถ้าญาติเธอไปเป็นสัตว์นรกสัตว์นรกมีอาหารของสัตว์นรกทานนี้ก็ไม่ได้ แต่ถ้าญาติเธอไปเป็นเปรตเนี่ย ทานนี้จะได้ เขาก็เลยบอกว่า ถ้าญาติที่ล่วงลับของเขาไม่เป็นเปรตล่ะ นะ ทานนี้จะถึงแก่ใคร พระเจ้าก็บอกถึงแก่ญาติเหล่าอื่นของเธอที่ยังเป็นเปรตอยู่ อืมเขาก็เลยถามต่อว่า ถ้าญาติของเขาที่ล่วงลับไม่เป็นเปรตและญาติเหล่าอื่นของเขา ที่มีก็ไม่เป็นเปรตทานนี้จะถึงแก่ใคร พระเจ้าก็เลยบอกว่า ญาติเหล่าอื่นของเธอสักคนที่ยังไม่หลงหลงเหลือ นะที่ยังเป็นเปรตอยู่เนี่ย ไม่มีคือยังไงต้องมีเป็นเปรตแน่นอน นะอ่า ก็เลย ชานุสูนีก็บอกโอ้ก็ยังดีเนาะ ทานนะ ถึงแม้จะ ไม่ได้อะไรก็ยังได้สักนิดนึงนะ ก็เลยเลยพร่ำบ่นไปอย่างนั้นนะ นี่ก็เลยให้แง่มุมว่าการให้ทานเนี่ยควรจะมีผู้รับ นะถ้าไม่มีผู้รับก็การอุทิศก็จะได้แค่เปรตอย่างเดียว